สวัสดีครับไวยากรณ์ N5 ที่จะเรียนวันนี้นะครับเป็นคำกริยาなりますแสดงการเปลี่ยนแปลงครับอ่ะคำกริยาなりますเรื่องนี้นะครับแปลเป็นภาษาไทยยากก็ต้องเข้าใจ image เนาะว่าなりますนะครับมี image แบบไหนนักเรียนก็ถามว่าなりますนี้นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรก็ขึ้นอยู่กับบริบทเนาะแต่ต้องรู้ว่าなりますนะคะใช้อย่างไรครับ ก็อย่างที่เขียนตรงนี้นะคะคำกริยาなりますนี้นะคะแสดงการเปลี่ยนแปลงครับอ๋อแปลว่าเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับก็แปลว่าเปลี่ยนแปลงก็ใช่แต่เวลาแปลนะคะเราก็ต้องดูบริบทแล้วก็ต้องแปลให้เหมาะสมนะคะ ไออันที่ออก N5 บ่อยๆคือน้ำになりますในหนังสือเรียนเขียนว่าคำแปลคือกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงของคำนามคือการเปลี่ยนแปลงสถานะจากสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่งเข้าใจไหมครับเมื่อกี้ผมอธิบายว่าなりますนะครับเป็นคำกริยาที่แสดงเปลี่ยนแปลงและใช้กับคำช่วยนี้เนาะคำช่วยนี้ image ของคำช่วยนี้จำได้ไหมครับสถานที่ที่เข้ามาเป็นแบบนี้ใช่ก็ตอนแรกนะคะไม่ใช่อย่างนี้แต่ว่าเปลี่ยนแปลงเป็นอันนี้อย่างเนี้ยเออ image เป็นแบบนี้นะครับเช่น来年妹は大学生になりますปีหน้านะครับตอนนี้หัวเรื่อง topic น้องสาวใช่ไหมคะน้องสาวนะครับมีการเปลี่ยนแปลงค่ะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงคะตอนนี้ไม่ใช่อย่างนี้แต่ว่าเปลี่ยนแปลงคำช่วยนี้นะคะจุดที่เข้าไปก็เปลี่ยนเป็นนักศึกษาอย่างนี้ตอนนี้นะคะไม่ใช่นักศึกษาตัวนี้อาจจะเป็นนักเรียนม หก ก็ได้แต่ปีหน้านะคะน้องสาวจะกลายเป็นนักศึกษาเปลี่ยนแปลงเป็นนักศึกษาดังนั้นคำแปลอาจจะเป็นกลายเป็นนะครับเช่น明日私はじゅうはっさいになりますก็พรุ่งนี้นะคะหัวเรื่อง topic ฉันพูดถึงฉันนะครับพรุ่งนี้นะก็มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงยังไงคะก็อายุสิบแปดปีสิบแปด歳แสดงว่าวันนี้นะคะยังสิบเจ็ดปีพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของฉันฉันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอายุสิบแปดปีครับอ่ะและなりますนี้นะครับหากใช้なりますจะมีความหมายว่าในอนาคตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ครับเพราะว่ารูปますเป็นรูปอนาคตใช่ไหมครับดังนั้น私は声優になります声優คือนักพากย์เสียงนะคะนักพากย์นะครับ私はจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นนักพากย์นะครับตอนนี้อาจจะยังไม่เป็นแต่ในอนาคตพรุ่งนี้ก็ได้อาทิตย์หน้าก็ได้ปีหน้าก็ได้นะคะฉันจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นนักพากย์เป็นแบบนี้ครับส่วนข้างล่างนะคะหากใช้なりますเป็นรูปอดีตหมายความว่าอะไรก็ตอนนี้私は声優になりましたましたคืออดีตใช่ไหมคะในอดีตจุดหนึ่งนะคะฉันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแล้วก็สภาพปัจจุบันคือมันเปลี่ยนแล้วอ่ะเข้าใจไหมครับดังนั้นฉันนะคะเปลี่ยนแล้วนะคะเป็นนักพากย์เปลี่ยนในอดีตจุดหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะไรเงี้ย แสดงว่าข้างบนนะคะ私は声優になりますก็ยังไม่ได้เป็นนักพากย์แต่ข้างล่าง私は声優になりましたฉันกลายเป็นนักพากย์แล้วอย่างนี้แสดงว่าตัวนี้เป็นนักพากย์ใช่ไหมครับ อันนี้คือข้อควรระหว่างการใช้なりますกับなりましたครับและที่ออกข้อสอบ N ห้า บ่อยๆคือこれですねคำช่วยนี้นะคะなりますใช้กับคำช่วยนี้ปกติคำกริยานะครับก็ใช้กับคำช่วยโอเป็นส่วนมากใช่ไหมครับคำกริยาแต่なりますนะคะเนื่องจากมี image แบบนี้เนาะตอนแรกไม่ใช่นะคะแต่กลายเป็นอันนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นใช้คำช่วยนี้นะคะなりますครับแต่ภาษาไทยนะคะใช้ไหมกลายเป็นใช้ใช้ไหมปีหน้าฉันจะกลายเป็นครูค่ะว่าใช้ก็ใช้อยู่นะครับแต่ไม่ค่อยนิยมใช้บ่อยแต่คนไทยคนต่างชาติเนาะที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับตกใจที่คนญี่ปุ่นนะครับใช้なりますบ่อยมากนะคะเน้นว่าแต่ก็ไม่ใช่แต่ตัวนี้ใช่หรือว่าตัวนี้ไม่ใช่แต่อนาคตจะใช่อะไรเนี้ยคนญี่ปุ่นนะครับมันละเอียดเนาะพูดเวลาพูดนะคะละเอียดอยู่ว่าแต่ก็ไม่ใช่นะแต่ตัวนี้ใช่อ่ะอย่างนี้อืมแล้วก็สถานการณ์ที่จะใช้สำนวนนี้บ่อยๆคือこれですね将来何になりたいですか将来คืออนาคตใช่ไหมครับอนาคตนะครับอยากเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรหมายความว่าอยากเป็นอะไรอยากกลายเป็นอะไรใช่ไหมครับ何になりたいですか皆さん何になりたいですかอ่ะผู้ชายคนนี้ตอบว่าอยากเปลี่ยนแปลงเป็นล่ามหมายความว่าอยากกลายเป็นล่ามค่ะ通訳になりたいですอยากเป็นล่ามนะครับอ่ะสรุปなりますนะครับหากใช้กับคำนามเวลาเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรสักอย่างที่เป็นคำนามนะครับต้องใช้คำช่วยนี้อันนี้นะไม่เป็นไรแต่ออกบ่อยๆนะคะคำช่วยนี้ให้นักเรียนเลือกคำช่วยนี้นะบ่อยๆใน N ห้า ต้องจำให้ได้なります image เป็นแบบนี้ดังนั้นจุดที่เข้ามาใช้คำช่วยนี้นะครับอ่ะการเปลี่ยนแปลงนะคะใช้กับคำคุณศัพท์ได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงของคำคุณศัพท์นะคะคือการเปลี่ยนแปลงสภาพหรือว่าความรู้สึกไปสู่อีกสภาพหนึ่งในหนังสือมักจะเขียนว่าคำแปลคือขึ้นหรือว่าลงแต่จริงๆไม่ใช่ก็ได้อืมก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะเช่นถ้าใส่พริกนะครับก็จะอาหารนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมว่าเผ็ดขึ้นใช่ไหมก็เผ็ดขึ้นนะคะ辛いแล้วก็なりますได้ไหมก็ไม่ได้ก็เปลี่ยนいเป็นくก็辛くなりました辛くなりますよเช่นกาแฟนี้นะคะมันรู้สึกว่าหวานไม่พอก็เลยใส่น้ำตาลเพิ่มก็จะมีการเปลี่ยนแปลงว่าหวานขึ้นใช่ไหมครับคำว่าหวานขึ้นภาษาญี่ปุ่นว่าอย่างไรดีก็เปลี่ยน甘いนะครับเปลี่ยนいเป็นくก็จะ甘くแล้วก็なりますなりましたนะครับですがก่อนหน้านั้นนะครับなりますなりましたหากใช้กับคำคุณศัพท์อีอย่างที่ผ่านเมื่อกี้นะครับเปลี่ยนいเป็นくเปลี่ยนนะเป็นนี้皆さんこれจำได้ไหมเพิ่งเรียนในคลิปที่แล้วอ่าคนที่ยังไม่ได้ดูนะคะเข้าไปดูคลิปที่แล้วก่อนแล้วก็มาเรียนเรื่องนี้นะครับจะเข้าใจมากขึ้นครับอ่าในคลิปที่แล้วเราอธิบายวิธีเปลี่ยนคำคุณศัพท์ให้เป็นคำวิเศษจำได้ไหมครับโออิชิอินะครับเป็นคำคุณศัพท์ขยายคำนามโออิชิคุคือคำวิเศษขยายคำกริยานะครับเปลี่ยนいเป็นくเหมือนดีในภาษาอังกฤษนะครับเปลี่ยนいเป็นくก็จะขยายคำกริยาได้ ส่วนคำคุณศัพท์นั้นนะครับเปลี่ยนนะเป็นนี้เนาะหากเปลี่ยนนะเป็นนี้ก็จะเหมือนดีนะคะก็เปลี่ยนคำคุณศัพท์เป็นคำวิเศษ ซึ่งขยายคำกริยาได้ไอ้ตรงนี้ก็なりますคือแสดงการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับเช่น私はなりましたเท่านั้นไม่ได้なりますนะคะการเปลี่ยนแปลงต้องมีคำขยายด้วยว่าเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะอ๋อเปลี่ยนแปลงว่าแพงค่ะเปลี่ยนแปลงว่าสูงค่าอะไรอย่างนี้ก็อันนี้นะคะถือว่าเป็นคำขยายของなりますなりましたใช่ไหมครับและตรงนี้อันนี้เป็นคำกริยาคำขยายของคำกริยาต้องเป็นคำวิเศษใช่ไหมครับแต่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนแปลงว่าแพงเปลี่ยนแปลงว่าหวานคำว่าแพงหวานเป็นคำคุณศัพท์ใช่ไหมครับซึ่งต้องผันปนโดยเปลี่ยนอีเป็นคือหรือว่าคำคุณศัพท์นั้นนะครับเปลี่ยนนะเป็นนี้เพราะฉะนั้นなりますなりましたนี้นะคะใช้กับคำคุณศัพท์อีก็เปลี่ยนอีเป็นคือคำคุณศัพท์นะก็เปลี่ยนเป็นนี้ครับโอเคใช่ไหมครับอ่ะงั้นลองบอกการเปลี่ยนแปลงดูนะครับสามปีก่อนคือสูงนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตรแต่ตอนนี้นะคะหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรแสดงว่าคนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเนาะอืมใครสักคนเช่นชื่อซาโตชิก็ได้ซาโตชิさんはมีการเปลี่ยนแปลงなりましたใช่ไหมなりましたなりましたよねเปลี่ยนแปลงแต่なりましたนะคะต้องมีคำขยายด้วยนะคะなりましたเท่านั้นนะคะใช้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะต้องบอกด้วยไอ้ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงของเขาคือสูงขึ้นตัวสูงใช่ไหมแต่ก็ไม่สูงขนาดนี้แต่ตัวนี้ตัวสูงตัวสูงภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรคะไม่ใช่高いนะคะ高いคือสูงกับแพงแต่ตัวสูงนะครับต้องบอกว่า背が高いですよね背が高い背คือตัวนะคะที่ใช้กับสูงต่ำสูงเตี้ยค่ะสูงเตี้ยเท่านั้นนะครับ高いแปลว่าสูงแต่หากใช้กับตัวสูงนะคะต้องใช้คู่กับ背が高いนะครับถ้าเตี้ยก็บอกว่า背が低い低いเท่านั้นใช้ไม่ได้นะครับ背が低い背が高いนะครับตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงว่า背が高いですอย่างนี้ก็จะพูดว่ายังไงดีแต่ตอนนี้คำคุณศัพท์อีเนาะขยายคำกริยาไม่ได้ต้องผันยังไงครับก็เปลี่ยนอีนะคะให้เป็นคือเนาะแสดงว่า背が高くなりましたซาโตชิさんは背が高くなりましたเป็นแบบนี้ครับส่วนข้างล่างก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะว่าなりましたなりましたですよねไอ้ตอนนี้ปีที่แล้วนะคะยังผมสั้นแต่ปีนี้ตอนนี้เนาะก็ผมยาวก็ตอนนี้เปลี่ยนแปลงแล้วด้านนั้นなりましたนะครับอ่ะเปลี่ยนแปลงแล้วว่าผมยาวผมยาวผมยาวผมภาษาญี่ปุ่นว่า髪ใช่ไหมนามがคุณศัพท์髪が長いですねมีการเปลี่ยนแปลงว่า髪が長いนะครับแต่ตอนนี้ขยายคำกริยาไม่ได้เพราะว่านี่เป็นคำคุณศัพท์อีเปลี่ยนเป็นคำวิเศษโดยเปลี่ยนอีนะครับเป็นคือก็髪が長くなりましたเป็นอย่างนี้ครับก็背が高くなりましたเปลี่ยนอีเป็นคือก็จะขยายคำกริยาได้นะครับ髪が長い長いเป็นคำคุณศัพท์อีก็เปลี่ยนอีเป็นคือก็จะขยายคำกริยาได้ ครับอ่ะส่วนคำคุณศัพท์นะนะครับปีที่แล้วนะคะยังร้องเพลงไม่เพราะนะคะไม่เก่งนะคะภาษาไทยใช้คำว่าเก่งมากกว่าร้องไม่เพราะแต่ปีนี้นะคะร้องเพราะแล้วพูดว่ายังไงดีก็มีการเปลี่ยนなりましたใช่ไหมคะมีการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เปลี่ยนแปลงแล้วเนาะเปลี่ยนแปลงแล้วแสดงว่าなりましたなりましたเปลี่ยนแปลงแล้วให้เปลี่ยนแปลงว่าอะไรคะเพราะร้องเพราะคือเก่งใช่ไหมครับเก่งคือ上手ですよね上手ค่ะはいหากขยายคำนามนะคะคำคุณศัพท์นะต้องใส่นะหากขยายคำกริยาต้องใส่อะไรคะก็にใช่ไหมคะ上手になりましたพูดแบบนี้ครับส่วนข้างล่างนะครับก็เมื่อว่าไม่สบายแต่วันนี้นะคะสบายดีแข็งแรงนะคะหายป่วยแล้วภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอย่างไรก็なりましたตอนนี้เปลี่ยนแปลงแล้วก็เลยなりましたเนาะなりましたแล้วตอนนี้เมื่อวานไม่สบายตอนนี้สบายดีสบายดีแข็งแรงภาษาญี่ปุ่นอะไรครับ元気ใช่ไหม元気ですよねはい元気นะครับถ้าขยายคำกริยาก็ต้องใส่คำช่วยนี้ใช่ไหมครับให้เป็นแบบนี้ですねข้างบนนะคะ歌が上手になりましたร้องเพลงเพราะเปลี่ยนแปลงว่าร้องเพลงเพราะนะครับเก่งขึ้นก็เก่งขึ้นแต่เปลี่ยนแปลงว่าร้องเพลงเพราะอ่าหมายความว่าเก่งขึ้นก็ได้ข้างล่าง元気になりましたอันนี้สบายดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นไหมก็ไม่ใช่อ่ะคำแปลนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงว่าสุขภาพแข็งแรงแล้วหมายความว่าหายป่วยแล้วอะไรนี้หายหรือยังภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรก็ต้องพูดอันนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงว่าสบายดีสุขภาพแข็งแรงหรือยังคะอะไรเงี้ยให้พอรู้เรื่องใช่ไหมคะถ้าเข้าใจเรื่องที่แล้วนะครับเปลี่ยนคำคุณศัพท์อีเป็นคำคุณศัพท์นะนะครับก็น่าน่าจะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเช่น日本語が好きです日本語が好きになりましたนี่นะครับเช่นข้างบน日本語が好きですนี่นะครับแปลว่าอะไรครับก็ชอบภาษาญี่ปุ่นปัจจุบันใช่ไหมปัจจุบันนะครับชอบภาษาญี่ปุ่นส่วนข้างล่าง日本語が好きになりましたแปลว่าอะไรครับก็มีการเปลี่ยนแปลงว่าชอบภาษาญี่ปุ่นยังไงทั้งสองประโยคนะครับชอบภาษาญี่ปุ่นในปัจจุบันแต่ว่ามันมีข้อแตกต่างอยู่เนาะถ้าพูดข้างล่างนะคะแสดงว่าแต่ก่อนนะคะอาจจะไม่ได้สนใจขนาดนั้นหรือว่าอาจจะไม่ชอบเลยก็ได้แต่ตอนนี้นะคะเปลี่ยนแปลงว่าชอบหรือว่าชอบครึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้เข้าใจไหมคะข้างบนนะคะไม่มีความหมายขนาดนั้นครับแต่ภาษาไทยนะครับชอบภาษาญี่ปุ่นไหมคะชอบค่ะชอบภาษาญี่ปุ่นพูดอันนี้มากกว่าไหมอืมไม่ก็พูดอันนี้ฉันมีการเปลี่ยนแปลงว่าชอบนะคะฉันชอบภาษาญี่ปุ่นขึ้นหรือว่าแต่ก่อนไม่ชอบแต่ก่อนไม่ชอบภาษาญี่ปุ่นเลยแต่พอเจอหนังสือหนังสือตำรานี้นะคะเล่มนี้นะฉันเปลี่ยนแปลงว่าชอบอะไรนี้อันนี้คือแปลว่าชอบขึ้นไหมก็ไม่ใช่อะแต่ก่อนเกลียดแต่ก่อนไม่ชอบแต่ตัวนี้ชอบนี้นะครับคือชอบขึ้นไหมก็ไม่ใช่เนาะอืมแต่ภาษาญี่ปุ่นนะคะมีวิธีพูดแบบนี้เช่นผู้หญิงที่แอบชอบผู้ชายที่แอบชอบก็แต่ก่อนนะครับไม่ชอบเลยอะแต่ว่าตอนนี้นะครับตั้งแต่เหตุการณ์อย่างหนึ่งนะครับก็ฉันก็เปลี่ยนแปลงว่าชอบอะไรอย่างนี้มีวิธีพูดแบบนี้ด้วยครับ อ่ะวันนี้นะครับได้เรียนคำกริยาแสดงเปลี่ยนแปลงなりますนะครับหากใช้กับคำนามก็ต้องใช้คำช่วยนี้ต้อง image อันนี้นะครับและหากใช้กับคำคุณศัพท์นะครับเปลี่ยนいเป็นくなเป็นนี้นะครับเหมือนดีในภาษาอังกฤษครับเปลี่ยนเป็นคำวิเศษถึงจะใช้คู่กับなりますนะครับขยายคำกริยาได้ด้วยครับลองใช้ดูนะครับต้องเข้าใจ image นะครับแปลอย่างนี้ก็ได้แต่บางครั้งนะครับมันแปลอย่างนี้ไม่ได้ด้วยแบบแต่ผมไม่ชอบแต่ตัวนี้ชอบอะไรเงี้ยด้วยさあอีกกี่เรื่องเนาะอีกสัก ไม่ถึงสิบเรื่องแล้วนะคะ N ห้า 頑張ってくださいสู้ๆค่ะ終わりますสวัสดีครับさよなら。